โอเคนะครับ รถมาแล้วครับโอ้ผู้โดยสารเยอะนะเนี่ย ไฟฟ้าใต้ดินโอเครถมาครับ ยังต้องยืนอ่ะ <laughs> มาแล้วครับมาไปนะครับ ตรงที่นี้เอง โทษนะครับ ผู้โดยสารเยอะนะครับ
ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you.
ตอนนี้ผู้โดยสารเยอะนะครับเนาะ
ใช่ แต่ฉันไม่เคยใช้ มันเวิร์กมาแล้ว
เยอะมาก
มันเวิร์กมาแล้วแต่ฉันไม่เคยใช้เลยฉันใช้ซุป ที่
ตอนนี้ก็อยู่รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับดูนะครับ
สถานีต่อไป สถานีกำแพงเพชร
กำแพงเพชร
จะเปิดทางด้านขวา Next station, Kamphaeng Phet. Train doors open on the right.
ผู้โดยสารเดินทางเยอะนะครับ
ไม่หลวมมีเชือกรัด ฉันใส่แว่นแก่เลย อันนี้สบาย ไม่หลวม
รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ สถานีกำแพงเพชรนะครับ
สถานีกำแพงเพชร กำแพงเพชร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ กำแพงเพชร Station. Please mind the gap between train and platform.
ตอนนี้ผู้โดยสารก็เยอะอยู่นะครับนะตอนนี้ กำแพงเพชรนะครับ
อย่าง
อยู่ที่บ้าน
ใหม่เอี่ยมเลย มันเป็นเจ้าแรกที่ renovate มันเป็นไฟฟ้า เออ
สถานีต่อไป สถานีสวนจตุจักร
มันทำใหม่หมดดิ
ประตู
ทำ
ใช่ไหม
จะเปิดทางด้านขวา
ใหม่หมดพอดีโควิดนะ
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ The next station, Chatuchak Park. Train doors open on the right.
ผู้โดยสารจะเดินทาง เยอะนะครับเนาะ
Passengers can connect to the Blue Line
ตอนนี้หน้าเราก็ลงแล้วครับ
at this station.
ดูหน้าไหนนะงง รถไฟฟ้านานๆถ่ายทีนะครับเนาะ
สถานีสวนจตุจักร สวนจตุจักร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ จตุจักร Park Station. Please mind the gap between train and platform.
โอเคนะครับเนาะ ก็ผู้โดยสารจะเดินทางเยอะนะครับเนาะสมมุติรถไฟฟ้า ใต้ดินนะครับเนาะ ก็เดินทางไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผู้โดยสารเนาะ โอเคก็เอาลองครับเนาะ โอเค018178นะครับอ่านคันนำครับ คันนำรถไฟฟ้าใต้ดินครับเราออกแล้วครับ ไปสวยงามโอเค